Zeus โดนเปิด Zeus ตาย <laughs> เชี่ยไม่มีสาระเลย เอาโอเค เรามาอยู่กันใน ส่องโปร อีกเกมหนึ่งของวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยที่เรามาดูเกมนี้ก็เพราะว่า มันมี Zeus mid lane เว้ย Zeus เป็นฮีโร่ที่ตั้งแต่ปรับมาเนี่ย เรียกได้ว่าโคตรแย่ และผมเองก็เป็นคนที่ชอบเล่น Zeus ด้วยนะครับ ผมพยายามจะหาวิธีเล่นให้กับมัน ท็อปสันเนี่ย เขาลองประดิษฐ์ build ทำเกมสุดขั้วมาก็คือเล่น Arc Lightning แค่หนึ่งเล่น Lightning Bolt เต็ม แล้วก็เล่นโดดเต็ม เล่นคู่ Veil Discord และโถม แต่ถึงแม้ว่าจะเล่นแบบนั้นแล้วเนี่ย แล้วมี kill เยอะๆนะ สุดท้ายแล้วเนี่ย ผมไปดูเงินก็เท่ากับ คนทั่วไปธรรมดา ก็ตามที่ผมบอก kill มันก็งั้นๆน่ะ สุดท้ายแล้ว mid lane ยุคนี้หลายๆตัวมันก็ยังเป็นตัวสไตล์แบบฟาร์มเลนฟาร์มป่าอยู่ เหมือนที่บอกไปว่าทำตัวเป็น Templar Assassin เว้ย คราวนี้เรามาดูสถิติ Zeus กันหน่อย ว่า Zeus ใน Dota Pro Tracker ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง นี่ครับ ก่อนหน้าเราดู Alchemist ใช่ไหมเท่ากันเลย คนเล่นน้อยๆ win rate ชิบหาย นะครับ Zeus mid lane นิยมเล่นมากสุด นี่ชิบหายยิ่งกว่าอีก 32.3% 1 ใน 3 เท่านั้นที่ชนะ แบบโคตรแย่ เหตุผลอะไรทำให้เขาเล่น Zeus ผมเลือกเกมนี้นะ เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่ draft ประหลาดมากสำหรับ 4 Zoomers มันมีเกมหนึ่งที่ 4 Zoomers หยิบ Zeus มาใน DPC ทัวร์นี้ แต่เกมนั้นเอามาเล่นเจอ Terrorblade ก็เลยแบบ ถือว่า make sense ระดับหนึ่ง Zeus counter TB ไง make sense ระดับหนึ่งเว้ย คือ Zeus เวอร์ชั่นเก่าเนี่ย มันก็ไม่ใช่ตัว meta อยู่แล้ว เพราะไอ้พวกแก๊งสปิริตเนี่ย ไอ้พวก3สปิริตแสนบัตรซบที่มันอยู่มาตลอด1ปีเนี่ย มันพุ่งไปพุ่งมาเว้ย ผมก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมพวกมันถึงอยู่มาเป็นปี ส่วน Zeus ถึงไม่อยู่ใน meta มีโผล่มาบ้างเวลา counter Terrorblade แต่นั่นแหละครับ ในฐานะ main Zeus ครับผม ไอ้ม่วง ไอ้ส้ม ไอ้ฟ้า เวลากด Zeus มานะ โอ้พุ่งไปพุ่งมายับเลย เล่นยังไงวะ และคราวนี้มันเปลี่ยน ไอความสามารถ Static Field อยู่ที่ Shard ใช่ไหมแปลว่าคุณจะผ่าแรงคุณต้องรอถึง 15 นาที แล้วได้ skill โดดมา ซึ่งแบบ what วิธีเก่าเนี่ยมันก็แย่อยู่แล้วนะ เพราะว่าฮีโร่หลายตัวมันเล่นได้ไวใช่ไหมแต่ Zeus เนี่ยมันต้องฟาร์มเลนฟาร์มป่าฟาร์มเลนฟาร์มป่า ไม่โชว์เลน เงื่อนไขเล่นโคตรยากเลย อ่ะ คราวนี้ เราดู draft EG เล่น Pugna Sand King 4 Zoomers Keeper Tiny Keeper sup แน่ๆ เพราะวันนี้เรามาดู Zeus mid lane ส่วน Tiny เนี่ย เมื่อกี้แชทบอกผมว่ามูเป็นคนที่ชอบเล่น offlane greedy ผมว่าทีมมันจะไม่ได้ไป Major เพราะอย่างเงี้ยแหละ มูนี่มัน carry เก่านี่ EG กดสกายมาสกายเป็นตัวเก่งของคริส ถ้าเอาปักหน้า sup 5สกาย sup 4แล้วคุณดูไอ้พวกนี้คืออะไร เวท3ตัว แอมเวท2ตัวไทนี่ไม่มี BKB แตก กดเวนฟูมา feeling เหมือนเอาเวนฟูมา ชูไทนี่ แล้วก็ save เพื่อนไม่ให้โดน combo ตาย ผมจำได้แล้วว่าตำแหน่งของ 4 Zoomers เกมนี้เป็นยังไง แชทลองคิดว่าเกมนี้เป็นยังไงครับ แชทคิดว่า Tiny Dragon Knight ตำแหน่งอะไร อย่าง TB เกมนี้มันคือตัวเก่ง RTC ถูกต้องไหม TB late game เก่งกว่า Tiny TB ไม่แพ้เลนเวนฟูถ้าเวนฟูเป็น offlane TB ไม่ได้แคร์ Dragon Knight offlane เพราะต่อให้ Dragon Knight ชนะเลนได้ TB ก็เข้าป่าอยู่ดี อ๋อ ซุดมา counter TB อีกแล้วเหรอ แสดงว่า 4 Zoomers ชอบกดซุด มา counter TB ใน patch นี้ ซึ่งไม่มีใครทำแล้ว เพราะว่า Keeper mid ยังโหดกว่าซุด mid เลยอะ ลองคิดภาพนะ Keeper mid อะยังโหดกว่าซุด mid อะมันมีอะไรผิดพลาดแล้ว Keeper มาเล่น sup 4ก็ดีเล่น mid ก็ดีนั่นแหละครับ Dota 2 balance เกมสารยำสุดสุดขั้วช่วงนี้ แล้วคุณดู 4 Zoomers เล่นอะไร Dragon Knight carry Tiny offlane อะไรวะ แล้วปักหน้าอยู่ในเกมนี้เว้ย ซุดเล่นเจอปักหน้าเหรอจ่าย skill ปังปังเข้าหน้าตัวเอง โอ้โห ไอเดียอะไรวะเนี่ย Division 1 NA สุด counter TB ยังไง TB มันแพ้เวท เลือดมันไม่ได้เยอะมาก เลือดมันเยอะเพราะมันซื้อไอ้ stat item ตัวมันธรรมชาติ strength น้อย มันไม่ต้องซุดก็ได้ครับลีน่าก็ได้ครับ ปักหน้าก็ได้ครับ มีทางเลือกเยอะมาก อะไรก็ได้ที่มันเป็น damage เวทอะ Void Spirit ยังได้เลยเว้ย speed เกมนิดนึงแล้วนะ โอเค ดูหน่อยสิ ไทนี่ซื้อ Waistband เอา armor ซุดเตรียมเงินซื้อขวด แต่ซุด Gunnar เกมเนี้ยไม่ได้เล่น build ท็อปสัน จ๋าๆ คือถ้าเล่น build แบบท็อปสันทำเกมสุดขั้วนะ 10 นาที creep 30 ตัวเว้ย ผมไปลองเล่นในเทอร์โบมาแล้ว สารยำมาก แย่ ไม่ได้ดี คือย้อนกลับไปถ้าเป็นสูตรเก่าอะซุดยังเล่น support ได้ครับ คุณมี Static Field คุณแค่ยืน position ดีๆ แล้วคุณก็จ่าย skill 1กับ skill 2เติม damage ด้วย Static Field คือเรื่องเลนก็ดูไม่ได้เปรียบขนาดนั้น เกมก็ดูเสียเปรียบ มีอะไรดีบ้างเนี่ย ถ้าจะไม่ผิดเกมนี้ Gunnar เขาเล่น Lightning Bolt นำก่อนนะ สุดท้ายเขาก็กลับมาเล่นไอ Arc Lightning อยู่ดี เพราะว่ามันฟาร์มไม่ได้ คือ Invoker ที่ว่าฟาร์มห่วยๆอ่ะ ยังฟาร์มดีกว่าซุดอ่ะ แล้วเลนบนเนี่ยมันเป็น Pugna sup 5 Pugna sup เวลามันเล่นเจอ Tiny อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นเลน offlane หรือเลน carry นะ Tiny มัน armor 0มันแพ้ Pugna Pugna มันตีไวแล้วมันวิ่งไวด้วย มันแค่วิ่งจิ้มวิ่งจิ้มอ่ะก็ trade ชนะ Tiny ละ นั่นเลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไม Tiny ถึงซื้อ Wraith Band เกมนี้แล้ว Tiny ก็ซื้อ Ring of Health จะทำกันเวทด้วยเกมนี้เพราะฝั่งนู้นมันแบบเวทเยอะมากอะ เวทมหาศาล Dragon Knight carry เจอ Sand King Are you sure about that ถามจริง คือ Dragon Knight ทำไงให้ Sand King แบบ มีปัญหาวะ มันดูไม่มีปัญหาสำหรับ Sand King เลยเว้ย Sand King ก็แค่ตีฝุ่นฟาร์ม Dragon Knight ก็ยืนทื่อๆไป ดีว่ามี sentry มานะเลยแบบพยายามฆ่าได้ถ้าไม่มี sentry ก็คือทำอะไรมันไม่ได้ แล้วด้วยความที่เล่น Lightning Bolt นำมันก็จะฟาร์มห่วยมาก แล้วถ้าเป็นวิธีการเล่นแบบเก่าอ่ะคือเล่น4 Arc Lightning แล้วก็มี Static Field มันก็จะฟาร์มเก่งกว่าตอนนี้ครับ อันนี้คือฟาร์มแย่กว่าเดิมแบบชัดเจนมากๆเลยเว้ย คุณดูการปรับมันดิไม่แปลกใจทำไม Notail ถึงบอกว่า patch ล่าสุดเนี่ย patch ใหญ่เนี่ย iFrog เป็นคนทำเหรอวะ มันดูไม่ใช่ iFrog มากเลยเว้ย ulti ซุดที่ ไม่มี passive เติม damage เบาเบา แล้วทำอะไรไม่ได้ละ Invoke ชนะเลนชนะ creep ไม่มี mana ตี creep ไม่ได้ ทอร์นาโด EMP mana หมดวิ่งกลับบ้านใหม่ โอ้ เนี่ยดับมาระเบิดตัวเองทั้งนั้นอ่ะดูดิ Dragon Knight ทำอะไร Sand King ไม่ได้ ส่วนในข้างบน Tiny เจอ TB ดู TB ดิ deny 19 ตัวเห็นไหม แค่แบบดาบก็ระเบิดตัวเองแล้วอ่ะ นี่เหรอ Division 1 NA เนี่ยเห็นไหม EG แบบไม่ได้ทำอะไรเลยเว้ย อย่างเกมอย่างเงี้ยคือแบบหลายๆคนก็จะรู้สึกว่าโอ้ย EG มัน top โซน NA ใช่ไหม EG โหดมากไม่ ถ้าไม่ใช่ EG Quincy Crew TSM สู้นะ คืออีกฝั่งหนึ่งมารัวหมัดแล้วก็ต่อยหน้าตัวเองอะ คือตอนเนี้ยซูม 4 Zoomers กำลังลำอยู่เว้ยกำลังลำอะไรบางอย่างอยู่ส่วน EG คือไม่รู้อะกูก็แค่มาฟาร์มอีกหนึ่งเกมอะ RTC บอกง่ายกว่า rank เกมอีก ดู Invoker ฟาร์มมากกว่าซุด ซุดทำเกมเหรอ10 นาทีซุดได้แค่แช่เลน creep ดันเข้าหน้าป้อมตลอด ส่วน Dragon Knight ก็ไปเอา tower บนออกให้แล้ว ตามที่ควรจะเป็น คราวนี้มาดู10 นาทีซุดเงินเท่าไหร่ซุดเงิน 3,200 ครับผม อนาถจิตอนาถใจ Tiny offlane ก็ไม่ได้ชนะเลน เหมือนที่แชทบอกอะไรนะมูชอบเล่น greedy offlane โอ้ยพอเถอะ greedy offlane เนี่ย ผมว่าคนเราควรจะมีบทเรียนนะตอนนี้ Tiny โดน burn mana ชุดเดียว mana หมดละแล้วก็ซื้อยา mana มาโอ้โหน่ารักชิบหาย แก้ปัญหาแบบน่ารักมาก Sand King Skywrath combo TB ดันบ้าน สบายดีครับ เมื่อไหร่สุดเดินเกม มันมี Keeper นะเอาจริงๆอ่ะ คือมันมี Keeper มีซุดมันควรจะเล่นด้วยกัน มันมี Tiny มันมีแต่ตัวจ่าย skill ทั้งนั้นอ่ะ ถ้าเล่น Keeper รี cooldown มันน่าจะออกมาดี แต่ตอนนี้มันกลายเป็น Keeper defend บ้าน เหมือนไอ้มีมปั่นจักรยานอะ ทีมคู่แข่งของ EG คือมาปั่นปั่นปั่นแล้วก็ล้มเองแล้วก็โอ้แพ้แล้ว ฟาร์มลึกตาย แต่เป็นตัวที่ไม่มีความสามารถทำ creep <laughs> Dragon Knight carry ซื้อ blink เหมือนเล่น mid lane แล้วเราจะเล่น Tiny offlane ไปทำไมวะ แล้วเราจะเล่น Dragon Knight carry ไปทำไม โอ้เปิด vision จะไป smoke gank เขากลายเป็น Tiny โดนก่อน Dragon Knight ตัน สุด ได้แค่ผ่าเติมเล็กน้อย แทบไม่รู้สึกอะไร เอาจริงๆนะพูดถึง Dragon Knight shard patch เนี้ย ยิ่งกว่าซุดอีกเว้ย คือ Dragon Knight แค่ซื้อ shard มา damage ก็มหาศาลแล้วไอ้ combo blink stun fireball แล้วก็ไอ้เนี่ย Breath Fire แม่งแรงกว่าชัดเจนมากๆเลยเว้ย อันนี้คือ swap ช่วยแล้วนะ หยิบ Vengeful มาเพื่อทำแบบนี้เลยเว้ย swap ช่วยจาก combo Sand King Sky ไม่งั้นโดน Sand King Sky combo พอหลุดตำแหน่งมาก็โดน 1 ชุด สันไตดักหน้าบูมแทบตาย ตอนนี้คือซุดยังไม่มี impact อะไรทั้งสิ้นครับซุดไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้นเลย แชทบอกว่ามันมีเบื้องหลังอะไรปะเนี่ยมันดูเหมือนโยนๆผมว่ามันน่าจะต้องเริ่มจากการที่มูเลิกเล่น greedy offlane นะ ถ้าคุณบอกว่า ATF นี่เป็น carry ที่อะไรนะ offlane ที่พยายามจะเล่นแบบ carry ใช่ไหมผมว่ามูนี่แม่งหนักกว่าอีก ATF แบบเป็นแค่เลเวล1ของมูอะ แต่มูนี่คือเลเวล10เลยเว้ย เป็น offlane ที่ถ้ามึงเจอใน rank เกมมึงต้องกำหมัดแน่ๆ ดู Keeper ดิดู Keeper รวยเท่าตัว core ดิ อ่ะ Dragon Knight โดน Skywrath ฆ่า Dragon Knight ไม่มี BKB โดน Skywrath ฆ่าเรื่องปกติมาก สุดโดนเปิดสุดตาย <laughs> โอ้ยขอโทษ ที่ต้องหลุดขำแต่แบบ why เพื่ออะไรวะเชี่ยไม่มีสาระเลย ขออนุญาตย้อนไม่ใช่ย้อนเร่งเวลาดู ดูดิคือแบบซุดมันทำอะไรไม่ได้เลยเว้ยเกมเนี้ย นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างครับที่ว่าอย่าเล่นซุส เกมเมื่อกี้เป็นตัวอย่างบอกอย่าเล่นอัลเคมิสส่วนเกมนี้เป็นอย่าเล่นซุส คือ Gunnar มันเล่นใน rank แบบเล่นดีมากเลยนะเว้ยเล่นเก่งนะเว้ยแต่แบบใคร draft วะถามจริง อ่ะซุดมี shard แล้ว damage มาแล้วครับซุดมี shard แล้วครับหลังจากผ่านไป19นาที แต่ฮีโร่ตัวอื่นไม่ต้องรอขนาดนี้นะ ผ่าโปรวิชั่นไปเป็นไงล่ะพลังของ shard แรงไหม แล้วตอนนี้คือเขาเริ่มเล่นได้แล้วหลังจากผ่านมาประมาณเกือบ20นาที RTC บอกว่าจะไปสกาดิแล้วอะแล้ว RTC ได้ผ้าคลุมกันเวทมาด้วย TB รีบขึ้นสกาดิเลยนะเว้ยสกาดิมานี่คือ TB สู้ได้ละ แล้วดู3คอ3คอพยายามฟาร์มกลับขึ้นมาเว้ย แต่ดูเงินเทเลเบต เอาแค่ creeper ทีมตัวเองก่อน creeper ทีมตัวเองนี่เงินเท่าตัวคอ creeper ทำ creep creeper ตาย อาเบดมี travel ไหมไม่มีแต่อาเบดมีไมดัส ไป late ได้ อันนี้เกมคือแบบตามสเกลเวลาเลยเว้ยต้นเกมมีสกายรัดแซนคิงกลางเกม มีอินวอล์กเติม late ไปมีเทเลเบต แล้ว late ไปไออินวอเกอร์ก็บิวผสมละ มีเอ็กซอร์แล้วมีไมดัสแล้ว แล้ว DK พอมันเจ๊งใช่ไหมมันก็จะกลายเป็น offlane แทนเว้ยแทนที่จะเป็น carry เมื่อกี้ 6,000 เป็น 9,000 ละ ผมว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับระยะนี้ คือแบบไม่พลิกอะ TB ฟาร์มต่อหน่อยได้ BKB มาก็ สบายละ คือไทนี่เกมเนี้ยผมพอจะเข้าใจนะถ้าเขาจะไม่เล่น carry อะ เพราะฝั่งตรงข้ามมันแบบตัวเวทเยอะเคาน์เตอร์เยอะใช่ไหม อ่ะ จู่ๆเจอเสาปักหน้าเสียบใส่งง ถ้าเป็นทีมทั่วไปเวลาเจอเคสแบบนี้เขาจะโยกไทนี่ไปเล่น sup ครับ ไม่ใช่โยกไทนี่ไปเล่น offlane เว้ย โอ้ผ่าไปไม่เข้า TB เลยเกิดอะไรขึ้น TB กันเวท 40% แล้วถ้าไม่มีใครตายปักหน้าก็เติมเลือดปักหน้ามีนี่แหละมีทันฟิล เหมือนเดิม Dragon Knight ไม่มี BKB โอ้โห Sunder ช่วยเจอแหลก กลายเป็นปักหน้าโคตรแทงอะไฟเนี่ยปักหน้าซื้อแทนคิวมาซื้อหมวก2หมวกเลือด 1,600 แทงไฟหรือว่าเป็นเพราะซุดมันไม่ค่อยมี damage วะ ผมว่าน่าจะอย่างหลังว่ะ มันไม่ใช่ว่าปักหน้ามันถึกเว้ยแต่มันไม่ค่อยจะมี damage เว้ย damage โหดสุดคือ Tiny combo เสร็จแล้วก็ตายจากไป Easy Game EG ซุดซื้อ blink จะซื้อ BKB ด้วยก็สไตล์แบบซุดเอาชัวร์ใน fight ซุดจินก็ซื้อ BKB เว้นฟู sup 4ทำฟอร์ตาฟ ไม่ใช่ sup 4ดิเว้นฟู sup 5แต่จริงๆเว้นฟูจะเล่น sup 4หรือ sup 5ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่หรอก อ้าว โอ้ swap มาแบบนี้นี่ได้เลยได้เลย <laughs> swap มาให้จ่าย damage ถึงในบ้านได้เลย ไม่ไหว อ่ะทอส TB มาเล่นหน่อยดิ TB ไหวไหมโอ้ยไม่มี Sunder ครับผมก่อนหน้านี้ Sunder ไปแล้วโดนจี้จุด TB ตาย70วินาที Nice comeback nice comeback เซอร์ไพรส์ยัดใบเอทอส มิติกแฟร์บูมโบยหนึ่งทีตายโคตรแรงอะสการาดโคตรแรง มีคนไม่ครบยังรอกระทืบนอกบ้านเลยนะ แล้วก็รอเวลา TB เกิดผมข้ามเลย1นาที TB เกิด TB เกิดกลับมาตีบ้านต่อ BKB 9วิด้วย ตอนนี้ไทนี่แน่นอนสุดไทนี่แบบ1 combo ฆ่าคนตายได้ TB ซื้อ blink มาเปิดเมนตามอบเปิด BKB <laughs> นั่นแหละครับวิธีการแก้ซุด sniper อะไรพวกเนี้ย มันซื้อ blink มาเคาน์เตอร์ก็จบละ เข้าถึงตัวได้ เสียบตัน Epicenter บุ้มตาย โอ้ยเกมแบบยับยุยี่ ยอดเยี่ยมมาก 4 Zoomers 4 Zoomers ได้สอนให้ น้องๆหนูๆอย่าทำตาม เอาเคมิสสุด เรียกได้ว่าไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยครับ ไม่ได้เห็นความเป็น new meta เลยเว้ย แค่แบบเป็นแบบคำเตือนอะ warning อย่าเล่น อย่างน้อยก็ยังเป็นซุดอะนะ damage ฮีโร่สูงสุดอยู่ดี ถ้าแบบมี Tiny หรือว่า Keeper มา damage ฮีโร่มากกว่าซุดนี่ ก็มีปัญหาละ เพราะอย่างน้อยซุดมันเป็นฮีโร่ที่ เก็บฮีโร่ damage ได้ง่ายแล้วเว้ย แค่กด ulti ทีนึงก็ เยอะแล้วอะ ผ่าไปใน fight มันก็ได้เยอะละ